เรื่องอาหารนะครับ ไม่ผิดนะครับที่สมาชิกนะครับจะเอาอาหารกลับบ้านหลังจากเลิกประชุมแล้ว มันเหลือแล้วก็เสียของนะครับ เอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยฮะที่จะขนไปใช้แรงงานใช้คนใช้รถนะครับ ที่จะเอาไปตามที่ต่างๆ การเลิกเร็วนะครับ แล้วก็อาหารยังเหลือเยอะนะครับ ปกติจะเอาไปบริจาคนะครับไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยฮะบริจาคเท่าไหร่ก็เหลือครับ เน่าครับนะครับ แล้วก็ทานไม่ทันไม่มีที่เก็บหรอกครับ นั้นเนี่ยผมก็คิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามนะครับ ให้รับประทานในสภาหรือเอากลับบ้านนั้นจากนี้ไปนะครับ ถ้าตอนเย็นอาหารเหลือทางเจ้าหน้าที่ก็ใส่ถุงอย่างที่ท่านพูดแล้วครับ แล้วก็เอากลับบ้านกัน วันนี้เรามีห้องส่วนตัวของสมาชิกนะครับ อาจจะมีผู้ติดตาม อาจจะมีผู้ช่วยสสมาช่วยทำงานนะครับ ก็ถ้าจะเอาอาหารไปที่ห้องให้ท่านสสนะครับ ได้นำไปนะครับแล้วไปให้ทีมงานรับประทานได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็กินกันอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วถ้าปิดประชุมก่อนนะครับสมมติว่าตอนเย็นนะครับกระทันหันนะครับ อาจจะมีการเลิกเร็วนะครับ แล้วก็อาหารยังเหลือเยอะนะครับ ปกติจะเอาไปบริจาคนะครับไปบริจาคตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยฮะบริจาคเท่าไหร่ก็เหลือครับ เน่าครับนะครับ แล้วก็ทานไม่ทันไม่มีที่เก็บหรอกครับ นั้นเนี่ยผมก็คิดว่าไม่มีกฎหมายห้ามนะครับ ให้รับประทานในสภาหรือเอากลับบ้านนั้นจากนี้ไปนะครับ ถ้าตอนเย็นอาหารเหลือทางเจ้าหน้าที่ก็ใส่ถุงอย่างที่ท่านพูดแล้วครับ แล้วก็เอากลับบ้านกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะท่านสมาชิกนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ 3,000 คนเนี่ยนะครับ เอาไปทานที่บ้านนะครับเอาไปทานที่บ้าน เพราะว่ามันเหลือแล้วก็เสียของนะครับ เอาไปบริจาคผู้รับเหมาก็เหนื่อยฮะที่จะขนไปเอาไปใช้แรงงานใช้คนใช้รถนะครับ ที่จะเอาไปตามที่ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องอาหารเนี่ยถ้าเหลือนะครับก็ให้ใส่ถุงแล้วก็ให้สมาชิกหรือเจ้าหน้าที่เอากลับบ้านโอเคนะครับแล้วก็ถ้าสมาชิกมีญาติมีเพื่อนมีทีมงานอยู่ในห้องนะครับ ท่านสมาชิกก็หยิบเอาไปนะครับ เพื่อดูแลกันนะครับ อันนี้เป็นผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดแล้วนะครับ